สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านค่ะ ในเช้าวันนี้นะคะ ก็มีโอกาสมาหนุนใจพี่น้องด้วยพระคำของพระเจ้านะคะ ซึ่งเช้าวันนี้ก็อยากจะหนุนใจ ซึ่งเกี่ยวข้องกับความยำเกรงพระเจ้านะคะ ในหัวข้อที่บอกว่าชีวิตที่ยำเกรงพระเจ้า ดูพระคำของพระเจ้าด้วยกันนะคะ อยู่ในอพยพบทที่ 1 ข้อที่ 17 นะคะ เรามาอ่านไปด้วยกันค่ะ แต่นางผดุงครรภ์ยำเกรงพระเจ้าจึงไม่ได้ทำตามพระบัญชาของกษัตริย์อียิปต์ ปล่อยให้บุตรชายรอดชีวิตนะคะ ถ้าเราไปดูพระคัมภีร์ในตอนนี้นะคะ เราก็จะพบว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวข้องกับในช่วงสมัยที่คนอิสราเอลนะคะ ก็อยู่ในอียิปต์เนาะ จากการที่ยาโคบได้นำลูกหลานของเขาเข้าไปอยู่ที่นั่นนะคะ ผ่านชีวิตของโยเซฟ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาก็อยู่ที่นั่นโดยประมาณถึง 400 ปีจากนั้นเนี่ยเมื่อพวกเขานะคะได้ มีประชากรมากมาย แล้วก็กษัตริย์ ประจำที่นั่นนะคะ ในอียิปต์ในเวลานั้นเนี่ยไม่รู้จัก โยเซฟ และไม่รู้ว่าคนอิสราเอลนั้นนะคะ หรือว่าบรรพบุรุษของเขานั้นได้สร้างคุณงามความดีอะไรในประเทศอียิปต์ ตอนนั้นเนี่ยก็เกิดการ ทำลายนะคะ ที่จะทำลายคนอิสราเอลเกิดขึ้นในเวลานั้นนะคะ จึงมีคำสั่งจากกษัตริย์นะคะของอียิปต์ก็คือฟาโรห์นะคะ บอกกับนางผดุงครรภ์สองท่านบอกว่าในเวลาที่เขาไปทำคลอดให้กับคนอิสราเอลนั้น ถ้าหากว่าหญิงอิสราเอลคลอดลูกเป็นชายให้ฆ่าทิ้งเสียนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงก็ให้ปล่อยไป แต่ว่าเราขอบคุณพระเจ้าที่เราได้เห็นถึงการช่วยกู้ของพระเจ้าก็คือ นางสองคนนี้นะคะ หญิงผดุงครรภ์สองคนนี้เป็นคนที่ยำเกรงพระเจ้า เราจึงพบว่าเขาได้ปฏิเสธที่จะเชื่อฟังกษัตริย์นะคะ และได้ปกป้องคนอิสราเอล โดยเฉพาะบุตรชายที่เกิดมานะคะ เขาไม่ได้ฆ่า นี่ทำให้เราเห็นถึง การที่คนคนหนึ่งมีชีวิตที่ยำเกรงพระเจ้า คนคนนั้นจะปรารถนาที่จะทำให้พระเจ้าทรงพอพระทัยในชีวิตของเขา เขาจึงกล้าที่จะปฏิเสธความอันตรายที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในเวลานั้นเนี่ยฟาโรห์เป็นใหญ่สุดเลย ดังนั้นถ้าหากว่าเขาไม่ยอมเชื่อฟังฟาโรห์นั้นนะคะ กำลังหมายความว่าเขาจะถูกฆ่าเมื่อไหร่ก็ได้ หากฟาโรห์รู้ว่าพวกเขาตั้งใจที่จะไม่เชื่อฟัง นะคะ บทสรุปที่จะเกิดขึ้นก็คือความตาย แต่สิ่งที่เราเห็นก็คือว่าหญิงสองคนนี้นะคะ นางผดุงครรภ์นั้นเขายำเกรงพระเจ้าและเขาเลือกที่จะเชื่อฟังพระเจ้า โดยปล่อยให้บุตรชายของคนฮีบรูนั้นรอดชีวิตนะคะ เขาไม่ได้ทำตามคำบัญชาของกษัตริย์ในเวลานั้น บทเรียนในที่นี้นะคะสอนเราในเรื่องอะไรบ้าง ทุกวันนี้นะคะเราก็มีเรื่องราวมากมายที่เราต้องตัดสินใจ การที่เราจะทำอะไรบางอย่างนะคะบางเรื่องเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะคะผิดกฎหมายด้วยเนาะและบางเรื่องเป็นเรื่องที่ผิดศีลธรรมสิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เราได้เห็นนะคะผ่านเรื่องราวที่เราได้เรียนรู้ ผ่านชีวิตของหญิงผดุงครรภ์คนนี้ก็คือว่าคนที่ยำเกรงพระเจ้านั้นเขาจะทำในสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระเจ้า แม้ว่าเขาจะต้องสูญเสียบางอย่างเขาก็จะ เลือกที่จะเชื่อฟังและยำเกรงพระองค์ นะคะการยำเกรงพระเจ้าเกิดขึ้นจากการที่เรามีจิตใจที่รักแล้วก็ซื่อตรงกับพระเจ้านะคะเราถึงจะสามารถยำเกรงพระองค์เพราะบางเวลาเราจะต้องเลือกบางอย่างระหว่างพระเจ้ากับ บางเรื่องนะคะที่เรารัก บางครั้งเราก็ต้องเลือกระหว่างการเชื่อฟังพระเจ้ากับ การงานของเรา บางครั้งเราก็ต้องเลือกระหว่างการยำเกรงพระเจ้ากับการเงินเรื่องเงินทอง ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือไม่ว่าเวลานั้นเราจะต้องมีอะไรที่ทำให้เราต้องเลือกระหว่างพระองค์กับสิ่งใดก็ตามแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือเราจำเป็นจะต้องสำแดงว่าเรายำเกรงพระองค์ด้วยการเลือกพระองค์ในเวลานั้นดังนั้นสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่หนุนใจเราทั้งหลายนะคะ ว่าเวลาที่เรานั้นต้องตัดสินใจบางเรื่องเราต้องตัดสินใจสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าแม้ว่าเราจะสูญเสียบางอย่างไปแม้ว่าผลประโยชน์ของเราอาจจะขาดไปในเวลานั้นหากว่าเราจำเป็นจะต้องสัตย์ซื่อกับพระเจ้าทำสิ่งที่ถูกต้องถูกกฎหมาย หรือว่าบางครั้งเราจะต้อง สูญเสีย ความเป็น แม้แต่มิตรภาพนะคะบางครั้งเราก็ต้องยอมที่จะแลกกับสิ่งที่ถูกต้องเพราะว่าเรารู้ว่าการที่เราจะทำบางอย่างไม่ได้ยำเกรงพระเจ้าหรือไม่ถูกต้องนั้นพระเจ้าไม่พอพระทัย เมื่อเราดูต่อนะคะในข้อที่ 21 เราจึงเห็นผลที่เกิดขึ้นกับนางนะคะก็คือว่านางผดุงครรภ์นั้นยำเกรงพระเจ้าพระองค์จึงได้ทรงให้เขาทั้งสองมีครอบครัว นี่คือพระพรของพระเจ้านะคะการที่เขายังมีชีวิตรอดต่อไปและมากกว่าการมีชีวิตรอดคือพระเจ้าอวยพรเขาพระเจ้าให้เขามีครอบครัวนั่นหมายถึงเขามีลูกหลานเพราะในเวลานั้นเนี่ยการมีลูกเป็นพระพรยิ่งใหญ่ที่มาจากพระเจ้าดังนั้นแม้ว่ากษัตริย์ฟาโรห์นะคะจะพยายามที่จะกดขี่ข่มเหงคนอิสราเอลแต่เราเห็นว่าพระพรของพระเจ้าอยู่กับคนของพระองค์แม้ว่าผู้อื่นจะมาปิดกั้นพระพรนั้นแต่ว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ประทานพระพรและพระพรนั้นจะคงอยู่ดังนั้นแม้ว่าฟาโรห์จะฆ่านะคะแต่ว่าพระเจ้าได้ทรงปกป้องไว้ดังนั้นชีวิตของเราก็เหมือนกันเวลาที่เราต้องเลือกบางอย่างและเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรากำลังต้องสูญเสียบางอย่าง แต่ว่าพระเจ้าจะประทานพระพร เนื่องด้วยความยำเกรงที่เรามีต่อพระองค์ ผ่านสิ่งที่เราไม่ได้คาดคิด ดังนั้น ขอให้เราเองที่จะมีชีวิตที่ยำเกรงพระองค์ เวลาที่เราต้องตัดสินใจ เลือกบางสิ่งบางอย่างไม่ว่าจะเป็นการงานของเรานะคะ โดยเฉพาะในช่วงโควิดแบบนี้เนาะ หลายคนก็ตกงาน อาจจะมีงานเยอะแยะที่เข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานที่ดีหรือแม้แต่งานที่ไม่ดีที่เข้ามาทางโซเชียลมีเดียเพื่อให้เราเรียกร้องให้เรานั้นไปทำงานไม่ดี สิ่งที่สำคัญคือเราต้องเรียนรู้ที่จะยำเกรงพระเจ้า เราต้องเชื่อวางใจในการอวยพรของพระองค์ เพราะว่าแม้ว่าเศรษฐกิจจะไม่ดี แต่พระพรของพระเจ้าจะมาถึงเราได้อย่างแน่นอน เมื่อเรามีชีวิตที่ยำเกรงพระองค์ เมื่อเราให้พระองค์ก่อน พระองค์จะทรงให้ และตอบสนองสิ่งที่เราได้ให้พระองค์แน่นอน เราต้องให้ใจกับพระองค์ก่อนนะคะ ให้ความจริงใจ ให้ความสัตย์ซื่อ ให้ความไว้วางใจในพระองค์ และพระองค์จะสำแดงถึงพระคุณของพระองค์ พระพรของพระองค์ที่เกินความเข้าใจให้กับเรา ดังนั้นในเรื่องวันนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นพระคำที่หนุนใจพี่น้องให้เราทั้งหลายนั้นจะมีชีวิตที่ยำเกรงพระองค์ และให้เราหันกลับจากสิ่งที่เรารู้ว่าสิ่งนี้ที่เรากำลังทำอยู่หรือคิดอยู่ หรือกำลังเริ่มต้นนั้นไม่ใช่น้ำพระทัยพระเจ้า ให้เรานั้นยอมที่จะกลับนะคะ กลับความคิดกลับใจใหม่เนาะ และให้เรามีชีวิตที่ยำเกรงพระองค์ และคอยดูการช่วยกู้ของพระองค์ว่าพระองค์จะนำเราในเรื่องนั้นอย่างไรต่อไปนะคะ ขอเราที่จะอธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าขอบพระคุณสำหรับพระคุณความรักของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ผ่านนางผดุงครรภ์ทั้งสองท่านนั้นทำให้เราได้เห็นชีวิตที่ยำเกรงพระองค์ เขาจะไม่ทำผิดต่อพระองค์ ดังนั้นขอพระเจ้าทรงโปรดนำเราทั้งหลายที่เราเองจะมีหัวใจที่ยำเกรงพระองค์ ด้วยความรักและด้วยความสัตย์ซื่อต่อพระองค์ เพื่อที่เรานั้นจะไม่มีจิตใจที่ดำเนินชีวิตด้วยการทำผิดต่อพระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดนำเราทั้งหลาย และทรงโปรด ตักเตือนเราหรือคอยนำเรากลับมาในทางของพระองค์ ในเวลาที่เรามีความคิดที่ไม่ถูกต้อง การกระทำที่ไม่ถูกต้อง หรือว่าคำพูดหรือว่าแม้แต่การตัดสินใจบางอย่างที่ไม่ถูกต้อง ขอพระเจ้าทรงโปรดนำเราทั้งหลายให้เรานั้นจะกลับมาในทางที่ถูกต้อง ทางที่ยำเกรงพระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรและทรงโปรดนำเราทั้งหลาย ตลอดวันนี้ไม่ว่าจะมีสิ่งใดผ่านเข้ามาให้เรามีปัญญาที่มาจากพระเจ้า ในการคิดวิเคราะห์และตัดสินใจในการดำเนินชีวิตตลอดทั้งวันนี้ เราขอบพระคุณพระองค์ขอฝากและมอบพี่น้องของเราทั้งหลาย ทุกๆท่านที่จะอยู่ในการทรงนำและเราทั้งหลายก็จะเชื่อวางใจด้วยใจที่รักและยำเกรงพระองค์ ขอบคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ค่ะ ขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังแล้วก็อวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ